ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ1ซามูเอลบทที่16นะครับมี23ข้อนะผมให้หัวข้อวันนี้ว่าวิธีดูคนออกมองคนเป็น ให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านแล้วคิดใคร่ครวญทำตามชีวิตดีขึ้นในทุกๆวัน พี่น้องครับ ถ้าเราอ่านเพียงแค่ได้ความรู้ ชีวิตของเราไม่เปลี่ยนนะพระคัมภีร์ไม่เปลี่ยนชีวิตของเรานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอ่านแล้วคิด เอาไปทำตามในสิ่งที่เราคิด อ่านแล้วได้ความคิด ทำตามความคิดชีวิตเปลี่ยนแน่นอน พระคัมภีร์จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราดีขึ้นในทุกๆทางอย่างแน่นอนนะครับพี่น้องเรามาอ่านกันนะผมได้เตรียมเนื้อหาข้อความ ใน PowerPoint นะฮะเพื่อที่พี่น้องจะได้ดูตามนะครับฉบับ 2011 ว่าผมอ่านทุกข้อทุกตอนจริงๆครบถ้วนจริงๆนะครับ แล้วก็ช่วยเช็คด้วยว่าผมอ่านผิดพลาดหรือเปล่านะครับ เราจะได้อ่านกันจริงๆทั้งหมดเลยนะ 1,189 บท นะถ้าอยู่ด้วยกันทุกวันอ่านจบแน่นอนนะครับ ข้อที่1นะครับพระยาเวห์ตรัสกับซามูเอลว่าพระเจ้าจะเป็นขออภัยเจ้าจะเป็นทุกข์เรื่องซาอูลนานเท่าใดเล่า เราปลดเขาจากการเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลแล้วจงเติมน้ำมันให้เต็มเขาสัตว์ของเจ้าแล้วก็จงไปเราจะใช้เจ้าไปหาเจสซีชาวเบธเลเฮม เพราะว่าใน พวก บุตรของเขาเราเลือกกษัตริย์องค์หนึ่งแล้วสำหรับเรา ซามูเอลก็กราบทูลว่าข้าพระองค์จะไปอย่างไรได้ถ้าซาอูลได้ยินเขาจะฆ่าข้าพระองค์เสียพระยาเวห์ตรัสว่าจงนำโคตัวเมียไปกับเจ้าตัวหนึ่งและกล่าวว่าข้าพเจ้ามาเพื่อถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์ จงเชิญเจสซีมาที่การถวายสัตวบูชานั้นแล้วเราเองจะให้เจ้ารู้ว่าเจ้าควรจะทำอะไรเจ้าจงเจิมผู้ซึ่งเรา จะบอกแก่เจ้าซามูเอลก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาและมาที่เบธเลเฮมพวกผู้ใหญ่มองเมืองขออภัยครับ พวกผู้ใหญ่ของเมืองนั้นก็ตัวสั่นออกมาพบพวกท่านกล่าวว่าท่านมาอย่างสันติหรือและซามูเอลตอบว่ามาอย่างสันติข้าพเจ้ามาถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์จงชำระตัวของพวกท่านให้บริสุทธิ์และมาที่การถวายสัตวบูชากับข้าพเจ้าและซามูเอลก็ชำระตัวเจสซีและพวกบุตรของท่านให้บริสุทธิ์และเชิญพวกเขาไปยังการถวายสัตวบูชา เมื่อพวกเขามาแล้วท่านก็มองเห็นเอลีอับซึ่งขออภัยจึงคิดว่า ผู้ที่ทรงให้เจิมไว้ก็อยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์แน่แล้ว แต่พระยาเวห์ตรัสกับซามูเอลว่าอย่ามองที่รูปร่างภายนอกหรือที่ความสูงแห่งร่างกายของเขาเพราะเราไม่ยอมรับเขาเพราะพระยาเวห์ไม่ได้ทอดพระเนตรเหมือนที่มนุษย์ดู เพราะมนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอกแต่พระยาเวห์ทอดพระเนตรจิตใจ แล้วเจสซีก็เรียกอาบีนาดับให้เดินผ่านหน้าซามูเอลท่านกล่าวว่าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงเลือกผู้นี้เหมือนกัน แล้วเจสซีใช้ซัมมาเดินผ่าน ไปและท่านก็กล่าวว่าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงเลือกผู้นี้เหมือนกันแล้วเจสซีให้บุตรทั้ง7คนเดินผ่านหน้าซามูเอลและซามูเอลบอกกับเจสซีว่าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงเลือกคนเหล่านี้ แล้วซามูเอลกล่าวแก่เจสซีว่าพวกนี้เป็นบุตรชายทั้งหมดของท่านหรือเจสซีตอบว่ายังมีคนสุดท้อง เหลืออยู่นี่แน่เขากำลังเลี้ยงแกะอยู่และซามูเอลกล่าวแก่เจสซีว่าจงใช้คนไปนำเขามาเพราะเราจะไม่ยอมนั่งจนกว่าเขาจะ มาที่นี่ เจสซีก็ใช้คนไป นำเขามาเขาเป็นคนผิวแดงๆมีหน้าตาดีและรูปร่างงามและพระยาเวห์ตรัสว่าจงลุกขึ้นเจิมเขาไว้เพราะเป็นคนนี้ซามูเอลจึงนำเขาสัตว์ที่มีน้ำมันเจิมเขาไว้ท่ามกลางพวกพี่ชายของเขาและพระวิญญาณของพระยาเวห์ทรงสวมทับดาวิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป และซามูเอลก็ลุกขึ้นกลับไปรามาพระวิญญาณของพระยาเวห์ทรงละจากซาอูลและพระวิญญาณชั่ว ขออภัยและวิญญาณชั่วจากพระยาเวห์ก็ทรมานซาอูลและพวกมหาดเล็กของซาอูลทูลว่าดูเถิดวิญญาณชั่วจากพระเจ้ากำลังทรมานพระองค์อยู่ ขอเจ้านายของพวกข้าพระบาทจงบัญชาพวกผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทที่อยู่เฉพาะพระพักตร์ฝ่าพระบาท ให้หาคนที่มีฝีมือในการดิดพิณและเมื่อวิญญาณชั่วจากพระเจ้ามาเหนือฝ่าพระบาทก็ให้เขาดิดพิณแล้วฝ่าพระบาทจะดีขึ้น ข้าซาอูลจึงรับสั่งพวกผู้รับใช้ของพระองค์ว่า จงไปหาชายคนหนึ่งที่ดิดพิณได้ดีมาให้เรานำเขามาหาเราคนหนึ่งในพวกชายหนุ่มทูลว่าดูเถิดข้าพระบาทเห็นบุตรหนึ่งคนหนึ่งของเจสซีชาวเบธเลเฮมเป็นผู้มีฝีมือในการดิดพิณเป็นคนกล้าหาญเป็นนักรบพูดเก่งและเป็นคนมีหน้าตาดีและพระยาเวห์สถิตกับเขาเพราะฉะนั้นซาอูลจึงส่งพวกผู้สื่อสารไปยังเจสซีกล่าวว่าจงส่งดาวิดบุตรของท่านผู้อยู่กับแกะนั้นมาหาเราและเจสซีก็ จัดลาตัวหนึ่งบรรทุกขนมปังและถุงหนังใส่เหล้าองุ่นถุงหนึ่งกับลูกแพะตัวหนึ่งส่งไปกับดาวิดบุตรของท่านให้ถวายซาอูล ดาวิดก็มาเฝ้าซาอูลและ เข้ารับราชการซาอูลก็ทรงรักดาวิดมากดาวิดก็ได้เป็นคนถือเครื่องอาวุธของซาอูลและซาอูลทรงส่งข่าวไปยังเจสซีขอให้ดาวิดอยู่รับราชการกับเราเพราะเขาเป็นที่โปรดปรานของเราต่อมาเมื่อวิญญาณจากพระเจ้ามาเหนือซาอูลเมื่อไหร่ดาวิดก็หยิบพิณใช้มือดีดถวายซาอูล ก็ทรงรู้สึกบรรเทาลงและทรงดีขึ้นและวิญญาณชั่วก็ละจากพระองค์ไป เอเมนขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องครับนี่คือ เรื่องราวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือเมื่อพระเจ้าถอดซาอูลออกจากกษัตริย์ซามูเอลก็รู้สึกเป็นทุกข์แล้วก็เหมือนกับว่าไม่รู้จะทำอะไรนะ อาจจะ ถ้าใช้ภาษาทั่วไปคืออดอะไรตายอยากไม่รู้จะทำแล้วพระเจ้าก็ตรัสกับ ซามูเอลว่าเจ้าจะเป็นทุกข์เรื่องซาอูลไปทำไมเอาออกไปแล้วก็ไป หากษัตริย์องค์ใหม่นะไปที่ ครอบครัวของเจสซีเพราะว่าลูกคนหนึ่งของเจสซีเนี่ยจะถูกเจิมเป็นกษัตริย์นะ ซามูเอลก็ ทูลต่อพระเจ้าว่าโอ้ไปได้ยังไงเดี๋ยวถ้าซาอูล รู้ ก็ จะฆ่าผมนะจัดการกับข้าพเจ้า พระเจ้าก็ตรัสกับ ซามูเอลว่า ไม่ใช่ไปแบบตรงๆบอกว่าโอ้ผมจะลุกขึ้นไปเจิมกษัตริย์คนใหม่ถ้าพูดแบบนี้เดี๋ยวก็ซาอูลก็เอาเรื่องนะ ก็ไป ทำหน้าที่ของตัวเองก็คือไปทำ ถวายบูชา จะไปที่เบธเลเฮมเพื่อที่จะทำพิธีนมัสการถวายบูชาไปแบบนี้ไปแบบนี้ก็เอา น้ำมันเนี่ยใส่เขาสัตว์แล้วก็เดินทางไป แล้วก็เมื่อไปถึงเบธเลเฮมผู้คนในเมืองก็ แตกตื่นนะคือผู้หลักผู้ใหญ่ก็กลัวนะว่าเอ๊ะซามูเอลมาในท่าไหนเนี่ยมาดีหรือมาอะไรนะ ถามซามูเอลซามูเอลว่ามาดีนะมานมัสการพระเจ้ามาถวายบูชาแด่พระเจ้านะแล้วก็เรียกเจสซีแล้วก็ลูกๆเนี่ยมา ชำระตัวแล้วก็ มาถวายบูชามานมัสการพระเจ้าว่างั้นเถอะนะแล้วก็ ถามเจสซีว่า เนี่ย มี ลูกกี่คน แล้วก็เจสซีก็ บอกว่าเนี่ยมีลูกนะอามีนาดับแล้วก็มีคนเนี่ยเดินมานะ ซามูเอลก็กำลังมองดูว่าโอ้คนนี้รูปร่างหน้าตาดีสูงโปร่งรูปร่างดีทีเดียวนะ ก็คงผมก็นึกภาพจินตนาการนะว่าพระเจ้าทรงเจิมต้านซาอูลซาอูลเนี่ยเป็นคนที่รูปร่างสูงใหญ่โตแล้วก็ซามูเอลก็คงคิดว่าถ้าพระเจ้าจะทรงตั้งคนต่อไปก็ต้องดูที่รูปร่างหน้าตานะรูปร่างดีก็คงจะเอาคนนี้แหละและทีนี้พระเจ้าก็รู้ว่า ซามูเอลกำลังคิดอะไรอยู่ ว่า จะเจิมตั้งลูกชายคนโตของเจสซีเพราะว่าเป็นคนรูปร่างดีนะสูงโปร่งรูปร่างใหญ่โตนะแต่พระเจ้าบอกว่าไม่ใช่คนนี้เอาอีกคนหนึ่งมาเอาไม่ใช่ โอ้ทั้งหมด7 คน มาหมดเลยแต่ทั้งหมดก็ไม่ใช่นะพระเจ้าตรัสกับ ซามูเอลบอกว่าพระองค์ไม่ได้ดูที่รูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์แต่พระเจ้าเนี่ยดูที่จิตใจข้างในนะแล้ว ซามูเอลก็ถามเจสซี ก็ถามเจสซีว่า ยังมีลูกอีกไหม มีอีกคนหนึ่ง นู่นเขาเลี้ยงแกะอยู่กลางทุ่งนู่นน่ะ เอาไปเรียกมา แล้วเมื่อเรียกมาปุ๊บโอ้โหเป็นคนหนุ่มนะรูปร่างก็ไม่ใหญ่โตหรอกแต่ว่ารูปร่างหน้าตาดีผิวแดงๆก็เจิมตั้ง ดาวิดนะ ลูกเล็กคนนี้ชื่อดาวิด นะครับแล้วก็ตั้งแต่บัดนั้น ก็ได้รับการเจิมตั้ง ในต่อหน้าต่อตาของพ่อแล้วก็พี่ชายของเขานะแล้วก็ฝั่งซาอูลนะเมื่อ กษัตริย์ดาวิดถูกเจิมตั้งเนี่ย พระวิญญาณของพระเจ้าก็สถิตอยู่กับดาวิดแล้วก็ ไม่ได้สถิตกับซาอูลแล้วแล้วก็ออกจากซาอูล แล้วในเวลานั้นพี่น้องครับพระคำของพระเจ้าบอกว่า พระเจ้าให้วิญญาณชั่ววิญญาณชั่วจากพระเจ้าเอ๊ะพระเจ้านี่มีวิญญาณชั่วด้วยเลยนะหลายๆคนก็จะมีคำถามแบบนี้พี่น้องครับในพระคำของพระเจ้าตอนนี้อธิบายอย่างนี้ก็คือว่าพระเจ้ามีอำนาจเหนือภูตผีปีศาจวิญญาณชั่วทั้งสิ้นนะพระเจ้าจะทำอย่างไรกับ วิญญาณเหล่านี้ก็ได้นะและพระเจ้าก็อาจจะใช้หรือเปิดโอกาสให้กับวิญญาณชั่วเนี่ยเข้ามาทำให้ ซาอูลเนี่ยเกิดการรบกวนโอ้เป็นทุกข์มากเลยแล้วก็ชีวิตก็ไม่เป็นสุขนะเหมือนกับคลุ้มคลั่งเหมือนกับเสียสติไปเลยแบบนี้แล้วก็เขาก็เจ้าหน้าที่ในราชสำนักก็บอกว่าโอ้อย่างนี้ต้องหาคนที่ดิดพิณเป็นนะมาให้มาดิดพิณพี่น้องครับก็ถ้า ปัจจุบันก็เหมือนกับว่าการใช้ดนตรีบำบัดงั้นนะเอาหาคนที่เล่นเปียโนเก่งเล่นอะไรอันนี้ก็เอาเล่นพิณเก่ง มาแล้วก็มาใช้การใช้ดนตรีบำบัดว่างั้นนะก็หาโอ้ไม่มีใครเลยนะมีคนหนึ่งนะเป็นลูกของเจสซีชื่อดาวิดเขาดิดพิณเก่งมากในประเทศอิสราเอลไม่มีใครเก่งเหมือนกับดาวิดเลยไปเรียกมาก็ไปเรียกมาเจสซีก็เลยบอกอ๋อไหนๆก็ ถูกเรียกมาก็เป็นคนที่ถูกเลือกเนี่ยทั้งประเทศเนี่ย ก็เอา อะไรมีขนมปังมีแพะมีอะไรเงี้ยนะมาให้กับซาอูลด้วย ดาวิดก็เลยไปรับราชการใน วังของซาอูลนะครับ เมื่อดิดพิณ ก็ทำให้เขาดีขึ้นแล้วก็ วิญญาณชั่วก็ออกไปพี่น้องครับที่คือเรื่องราวผมสรุปเป็นคร่าวๆเป็นถ้อยคำคำพูดของผมเองนะครับว่าเป็นอย่างนี้ทีนี้เนี่ยนะครับผมตั้งชื่อหัวข้อวันนี้ว่าก็คือวิธี ดูคนออกมองคนเป็น ในพระธรรมของพระเจ้าบอกให้เราเห็นถึงวิธีการมองของมนุษย์ก็คือมองที่รูปร่างหน้าตาภายนอก นะแต่พระเจ้ามองที่ข้างในถ้าเราจะมองคนให้เป็นดูคนให้ออกไม่ใช่มองเพียงแค่ข้างนอกรูปร่างหน้าตาการแต่งตัวแต่งหน้าใส่เสื้อผ้า หรือ การพูดการจาท่าทีภายนอกไม่ใช่แค่นั้นเราจะต้องดูไปถึงข้างในจิตใจของเขาว่าเป็นคนแบบไหนพี่น้องครับในขณะที่เรา คิดถึงเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมก็คิดถึงตัวเองว่าตอนนี้เนี่ยนะ มันจะมีคือหลายๆครั้งเราก็คิดว่าจะมองคนนี้มองคนนั้นมองคนนั้นนะคนที่เราจะต้องมองเป็นคนแรกก็คือตัวของเราเองเห็นไหมครับเราจะต้องมองตัว คนแรกก็คือตัวของเราเองเราจะไปมองคนนั้นกในกในขอใน A ใน B แต่เราไม่เคยมองตัวของเราในเวลานี้เราเวลาอ่านพระคำของผมก็จะคิดจินตนาการนะ คนนะมีมนุษย์กำลังมองผมอยู่ มีพระเจ้ากำลังทอดพระเนตรผมอยู่ มนุษย์มองผมที่รูปร่างหน้าตาอ้อนี่รูปร่างหน้าตาดีนะไม่อ้วนไม่ผอมรูปทรงดีนะแต่งตัวดีนะทรงผมดีนะพูดดีนะลีลาท่าทางดีนะนี่คือมนุษย์มองนะแต่พระเจ้าไม่ได้มองเพียงแค่นั้นพระเจ้าก็มองที่จิตใจของผมเอ้าการพูดของผมการแต่งตัวของผมเนี่ยมีแรงจูงใจมาจากอะไร นะครับแล้วก็ลึกๆจริงๆของผมเป็นแบบไหนยังไงพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่อ่านพระคัมภีร์แล้วก็อ๋อพระเจ้ากำลังมองคนรอบข้างกำลังมองอยู่เรากำลังอยู่ในสายตาของคนรอบข้างอยู่เรากำลังอยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้าอยู่พี่น้องครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะเป็นอย่างที่ควรจะเป็นยังไง เราจะเป็นอย่างที่ต้องเป็นยังไง เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขชีวิตของเราถ้าเรามองแล้วนะสายพระเนตรของพระเจ้าชีวิตของเราเป็นแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เนี่ยนะในสายตาคนรอบข้างเขาก็ไม่โอเคด้วยพี่น้องเราจะต้องเปลี่ยนแปลงเราจะต้องปรับปรุงชีวิตของเราให้ดีขึ้นถูกไหมครับนะผมก็บอกกับวัยรุ่นหนุ่มสาวทั้งหลายนะเรากำลังอยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้าแล้วก็อยู่ในสายตาของคนรอบข้างนะ เราจะไปคิดว่าโอ้เราเป็นคนดีเราคนจิตใจดีหรืออะไรเงี้ยนะครับ นะพยายามแต่งตัวดีนะใส่ใจเวลากับการแต่งหน้าแต่งตาแต่งองค์ทรงเครื่อง รูปร่างหน้าตาโอ้ดูดีนะสวยงามเชียวนะครับ แต่เราไม่ได้สนใจข้างในคนสนใจแต่เปลือกนอกหรือรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยใช้เวลากับตรงนี้เนี่ยเยอะมากนะแต่เราใช้เวลากับข้างในแค่ไหน เราอ่านพระคัมภีร์มากแค่ไหนเราให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของเรามากแค่ไหนเราให้พระองค์ทรงทำงานในจิตใจของเรามากแค่ไหนเราใส่ใจกับการอ่านพระคัมภีร์เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงข้างในจุดแรงจูงใจจริงๆข้างในเนี่ยแค่ไหน นี่คือสำคัญที่สุดพี่น้องครับเราอย่าไปทำแค่ผิวเผินข้างนอกแล้วก็รูปร่างหน้าตาดูดีโอ้เวลาถ่ายรูปเนี่ยเพื่อที่จะให้คนดูในโซเชียลในเราก็ต้องเปลี่ยนมุมกล้องมั่งเอาใช้แอปมั่งใช้แอปที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ดูดีเชียวเพื่อที่จะให้คนมองแล้วว่าโอ้คนนี้ดูดีแต่มาเจอตัวจริงๆเอ้ามันไม่ตรงปกเนี่ยพี่น้องครับเราไม่ต้องการแบบนั้นถูกไหมฮะเราต้องการให้ดีทั้งข้างในแล้วก็สวยทั้งข้างนอก เอเมนไหมครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงการมองคนให้ออกถ้าเรา เข้าใจตรงนี้ เราจะมองคนรอบข้างทุกๆคนเนี่ยเป็น เราจะมองคนออกนะคนเนี้ยเป็นแบบไฟหรือเปล่านะโอ้โหแบบจริงจังเป็นหลักเป็นการเอาเป้าหมายทะลุเป้าหมายเอาให้ได้นะคนรอบข้างทีมงานมันจะบาดเจ็บมันจะล้มตายไม่สนนะ หรือว่าจะเป็นคนแบบลมนะก็คือเป็นคนที่ เป้าหมายก็เอาจริงจังเอาจริงเอาจังแต่ว่าอารมณ์อร่วยแล้วก็ รักษาน้ำจิตน้ำใจของคนด้วยเป็นคนที่ มีครีเอทีฟมีไหวพริบปฏิภาณมีอะไรต่างๆแต่ว่าไม่ผงผังไม่ใจร้อนแล้วก็เอาเป็นคนแบบนี้หรือเปล่า หรือเป็นคนแบบ นะ ใจเย็นๆนะ เป็นแบบน้ำเป็นแบบดินอะไรเงี้ยนะใจเย็นๆแล้วก็เข้าถึงยากแล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกไม่ค่อยเปิดตัวเป็นคนแบบนั้นคือเราจะดูคนออกถ้าเราดูชีวิตตัวเองเป็น ถ้าเราให้พระคำของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของเราเราจะดูคนรอบข้างเป็นนะแล้วก็วิธีดูว่าใครเป็นคนแบบไหนเนี่ยพี่น้องครับเราไม่ต้องเราคือไม่ใช่ว่าต่อหน้าต่อตาตอนที่เขามานมัสการพระเจ้าในคริสตจักรยกมือร้องเพลงสรรเสริญกระตือรือร้นฮะพี่น้องครับไม่ใช่เพียงแค่นั้นเราต้องดู ในขณะที่เขาอยู่คนเดียวในบ้านอยู่คนเดียวในบริษัทหรืออยู่ท่ามกลางคนที่ไม่เป็นคริสเตียนเราจะรู้ว่าคนนี้เป็นคริสเตียนแบบไหน ตอนที่เขาอยู่คนเดียวตอนที่เขาเผลอเขาอยู่คนเดียวอันนี้แหละตัวตนแท้ๆของเขา นะเราจะไปดูว่าเอาเขาออก Facebook เขาออกโซเชียลนั่นงี้นะพี่น้องครับเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ โอเคจริงๆแล้วเทศดีสอนดี แต่เราก็ต้องดูว่าในคริสตจักรของเขาในการทำธุรกิจในงานของเขาที่เขาทำอยู่ เขาเป็นยังไง คือดูรอบด้านแล้วก็ในขณะที่เขาเผชิญสถานการณ์อยู่เผชิญปัญหาเผชิญอุปสรรคต่างๆตอนนั้นเขาแสดงออกยังไงนี่คือตัวตนของเขาจริงๆนะครับ นะเวลาเขาทำต่อคนที่กระทำต่อเขาเขาตอบสนองยังไงคนที่ดีกับเขาเจ้านายเขาให้เงินเดือนเขาให้อำนาจหรือให้วัตถุสิ่งของเขาเขาแสดงต่อคนเหล่านั้นยังไงแล้วเขาแสดงต่อคนที่ยากลำบากคนที่ด้อยกว่าเขาคนที่ น้อยกว่าเขา ตรงนี่คือสิ่งที่เป็นตัวตนของเขาจริงๆ ถ้าเรารู้ว่าหลักการการมองของพระเจ้าการทอดพระเนตรของพระเจ้าเป็นยังไงแล้วเอามาปรับในชีวิตเราเรามองคนแบบไหนเราก็มองได้เราก็จะมองออกว่า นะบางทีไม่กี่นาทีก็ดูแล้วว่าคนนี้เป็นแบบไหนพูดคุยกับเขาแป๊บเดียวไม่นานก็รู้แล้วว่าคนนี้คนเป็นแบบไหนพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราเอาพระคำของพระเจ้ามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราฉะนั้นในเวลานี้เราไม่ต้องมองใครคนหนึ่งมองที่ตัวเราเองแค่นั้นพอว่าเรา กำลังอยู่ในสายตาของคนรอบข้างอยู่เขากำลังประเมินชีวิตของเราอยู่นะ เขากำลังดูชีวิตของเราอยู่นะพี่น้องครับผมอยู่ที่นี่คนกำลังมองชีวิตของผมคงกำลังดูว่าผมรับใช้พระเจ้าอย่างไรคงกำลังประเมินผมว่าผมเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแบบไหนพี่น้องครับมองยาวๆแล้วไม่ต้องไปตัดสินแล้วในเวลานี้นะครับมองยาวแล้วผมก็ต้อง ดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังแล้วก็พึ่งพระเจ้าสุดๆเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตต่อไปก้าวต่อไปเป็นยังไงผมก็ต้องระมัดระวังเรื่องเงินเรื่องเพศเรื่องชื่อเสียงเนี่ยผมก็ต้องระมัดระวังตลอดเพราะว่า ผมกำลังอยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้าและผมกำลังอยู่ในสายตาของพี่น้องที่ร่วมรับใช้พระเจ้าร่วมกันในเวลานี้อยู่เอเมนนะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับคุณเป็นคนอย่างไรในสายตา สายพระเนตรของพระเจ้าและในสายตาคนรอบข้างคุณรู้ไหมว่าคนอื่นเขามองเรายังไง นะ คนอื่นกำลังมองเรายังไงเรารู้หรือเปล่า เรามองคนอื่นอย่างง้นอย่างนี้เนี่ยนะพี่น้องครับ ไม่สำคัญเท่ากับคนอื่นมองเราเพราะว่าเรามองคนอื่น เรา ไม่ได้รู้สึก อะไรเท่าไหร่เท่ากับเราเห็นตัวของเราเองเพื่อที่เราจะเปลี่ยนแปลงพี่น้องครับณเวลานี้ในสายพระเนตรของพระเจ้ามองเราเป็นยังไง พระเจ้าทรงมองเราตลอดเวลา24ชั่วโมงตอนที่เราอยู่คนเดียวเราอยู่ลำพังหรืออยู่ท่ามกลางผู้คนตอนที่เรา รับใช้พระเจ้าหรือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดพระเจ้าก็มองเราอยู่เรารู้หรือเปล่าว่ากำลังมองและเรา เป็นอย่างที่พระเจ้าประสงค์ไหม พี่น้องครับขอพระเจ้านำเรานะครับที่ ผมก็ใช้คำนี้แล้วก็ ผมก็ใช้คำว่าพระเจ้านำเราจริงๆแล้วพระเจ้าก็นำอยู่ตลอดเวลาแต่ว่า สิ่งที่สำคัญคือเราตามพระเจ้าไหมขอให้เราตามพระเจ้า ต้องเปลี่ยนคำพูดแบบนี้นะขอให้เราตามที่พระเจ้านำนะ เพื่อที่เราจะเป็นไปอย่างที่พระเจ้าประสงค์คือพระเจ้าทอดพระเนตรแล้วก็เหมือนกับ ทอดพระเนตร ดาวิดนะพระองค์พอพระทัย พระองค์ทรงเลือกพระองค์ทรงเรียกให้มาทำงานของพระองค์พระองค์วางในตำแหน่งจุดนั้นจุดนี้จุดนั้น แต่ เราไม่ต้องการให้ชีวิตของเราเมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรแล้วอ่ะอันนี้ไม่เอา รูปหน้าหน้าตาดีแต่ใช้ไม่ได้อ๋อพูดดีแต่ใช้ไม่ได้อันนี้ก็ดีอยู่นะแต่ว่าใช้ไม่ได้ เราไม่ต้องการให้ชีวิตของเราเป็นแบบนั้นถูกไหมครับแล้วในสายตาของคนรอบข้างนะผมก็บอกกับวัยรุ่นหนุ่มสาว ถ้าเราต้องการคู่พอนะสายตาของมนุษย์ก็จะมองที่รูปร่างหน้าตาเราก็ต้อง เตรียมรูปร่างหน้าตาให้เราดีนะถ้าเกิดว่ารูปร่างไม่สมส่วนก็ทำให้มันสมส่วนออกกำลังกายดูแลตัวเองเพราะว่านี่คือสายตาของคนรอบข้างเขาก็มองอย่างนี้พี่น้องครับผมก็ คนรอบข้างมองไง ผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่สะท้อนกลับมานะอาจารย์แต่งตัวแบบนี้ไม่โอเคนะแบบนี้ไม่ได้นะผมก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะให้สายตามนุษย์ก็ดูดีโอเคแล้วก็สายพระเนตรของพระเจ้าก็ใช้ได้ ต้องเป็นแบบนั้นนะโอเคไหมครับ จะเป็นอย่างที่พระเจ้าทอดพระเนตรแล้วพอพระทัยได้อย่างไร พี่น้องครับเราจะดูทั้งข้างนอกและข้างในใช้ได้ทั้งหมดเนี่ยทำยังไงอ่ะ มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ มาจากข้างในการเปลี่ยนจิตใจจิตวิญญาณของเราโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยพระเจ้าแล้วนะ เพียงสิ่งนี้สิ่งเดียวนะที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยแรงจูงใจของเรามุมมองของเราท่าทีของเราทิศทางชีวิตของเราอะไรต่างๆเราจะเปลี่ยนแปลงตามอย่างที่พระเจ้าประสงค์ ตามอย่างที่พระเจ้าประสงค์จริงๆฉะนั้นทุกเช้าอธิษฐานพระเจ้าวันนี้ผมจะเป็นอย่างที่พระเจ้าประสงค์ไม่ได้ถ้าพระองค์ไม่ช่วยผมถ้าพระวิญญาณไม่สุขไม่นำ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำด้วยขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยด้วยแล้วก็มอบวันนี้แล้วก็ทำอย่างดีที่สุด จะหนุนใจคนรอบข้างให้เป็นคนดีพร้อม นะจากข้างในไปสู่ข้างนอกได้อย่างไร นะพี่น้องครับทุกคนต้องการคนยอมรับทุกคนต้องการเป็นคนที่ดูดีแต่ว่าคนจำนวนมากก็ดูที่เผิวเผินภายนอกแต่ แท้ที่จริงแล้วต้องเปลี่ยนจากข้างในผู้คนยังไม่รู้และจะให้เขารู้จะให้เขาเป็นจะให้เขาทำอย่างนั้นได้ยังไงเราไม่สามารถจะไปควบคุมหรือไปกะเกณฑ์หรือไปบอกว่าเอ้ยคุณจะต้องเชื่อพระเยซูนะพระเยซูเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้นะเราสามารถทำได้ก็คือเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ชีวิตของเราอยู่ในการทรงนำของพระวิญญาณสุดแล้วก็เปลี่ยนแปลงจากข้างใน ทั้งข้างในและข้างนอกก็ดูดีไปหมด เมื่อเป็นแบบนี้แล้วคนรอบข้างโอ๊ยทำไมคุณเป็นแบบนี้ได้เมื่อก่อนคุณก็แย่เหมือนกันคุณ เป็นคนปากร้ายเป็นคนที่ใช้ไม่ได้เป็นคนที่ เห็นแก่ตัวแต่ทำไมตอนนี้คุณเปลี่ยนแปลงนะคุณไม่เป็นคนเห็นแก่ตัวเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจ คนก็จะมองชีวิตที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็จะเปิดใจให้กับพระเยซูและเราเวลานั้นเราก็จะแบ่งปันเรื่องราวของพระองค์ให้กับเขาว่าที่เราเปลี่ยนแปลงที่เราเป็นไปอย่างที่ คนเป็นและต้องเป็นเนี่ยนะก็เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราแล้วก็เปิดใจแล้วก็ให้พระองค์เข้ามาในชีวิตของเขาก็จะรับการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับพวกเราเอเมนไหมครับ เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงนำเราวันนี้ที่ เราจะ มอง ชีวิตของตัวเองออก มองตัวเองเป็น และที่เราจะมองคนรอบข้างคนอื่นเป็นอย่างที่พระเจ้าทรงประสงค์ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ไม่ได้มองเพียงแค่ภายนอกผิวเผิน แต่พระองค์ทรงมองที่จิตใจขอให้จิตใจของ พวกเราเป็นจิตใจที่อยู่ในการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเป็นจิตใจที่เชื่อฟังพระองค์แล้วก็ทำตามพระองค์ ขอพระองค์ช่วยพวกเราอธิษฐานต่อพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับ แล้วก็ถ้าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็ แบ่งปันพระพรด้วยการแชร์ออกไปให้กับเพื่อนของเราขอพระเจ้าอวยพรครับ
นี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับ จากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป